สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจ่าก็มีวิธีการแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับการป้องกันโรคให้กับเจ้าไก่ไข่ที่เราเลี้ยงเป็น กินไข่อยู่เป็นประจำนะครับก็สำหรับ วัคซีนที่จะใช้ป้องกันโรคเขานะครับก็จะมีครับนี่ครับ เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับที่ใช้สำหรับหยอดบริเวณ ดวงตาแล้วก็จมูกนะครับก็นำยา2ตัวนี้ผสมเข้าด้วยกันก็สำหรับยานี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถไปขอได้ที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับแล้วก็เจ้า ปีกผีเสื้อนี้ด้วยนะครับก็สามารถไปขอได้นะครับเนี่ยนะครับ ก็เอามาไว้สำหรับในการทั้งหยอด ไก่ไข่หรือท่านผู้ชมที่เลี้ยงไก่เนื้อก็สามารถเอาไว้หยอดได้นะครับ ก็สำหรับ การที่เราหยอดวัคซีนก็เพื่อป้องกันโรคต่างๆที่จะระบาดเข้ามาแล้วก็ สำหรับผู้ที่ซื้อไก่ไข่มานะครับ ทางฟาร์มหรือสำหรับผู้ขายที่เขาแนะนำเขาจะชอบแนะนำว่าการที่เราไปซื้อไก่มาแล้วนะครับก็เขาทำภูมิหรือหยอดยาฉีดยามาหมดแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรมันก็จริงครับแต่ว่าภูมิของเขาก็จะ เมื่อเราเลี้ยงเขาไปนานมันก็จะลดลงตามลำดับนะครับเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขานะครับเราก็มาหยอดวัคซีนเขา 2-3 เดือนต่อครั้งนะครับ ก็ไม่มีผลอะไรต่อไก่ไข่นะครับแต่ก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเขาได้นะครับป้องกันโรคระบาดต่างๆนะครับเกี่ยวกับไวรัส อักเสบ หรือ เกี่ยวกับทางเดินหายใจได้นะครับ ก็สำหรับ การผสมนะครับเราก็จะผสมยา2ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับสามารถ1ชุดสามารถหยอดได้100ตัวนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มผสมยาเลยครับ ก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม เราก็ แกะ เข็มนะครับ สำหรับ อันนี้เป็นยาน้ำนะครับ เราจะใช้ผสมไปในขวดเล็ก นะครับ ดึงเข็มขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปักลงไปนะครับ ครับเพื่อดึงน้ำขึ้นมานะครับเอาขึ้นมาเล็กน้อยครับ เพื่อผสมกับ ขวดเล็กอันนี้ อันนี้เป็นผงนะครับเนี่ยเป็นผง นี่ครับผสมเข้าไปครับ แล้วเขย่า เสร็จแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาครับเอาไปใส่ขวดใหญ่นะครับ นี่นะครับเพียงแค่นี้นะครับก็ได้ยาหยอดแล้วครับ เมื่อเราผสมกันได้แบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็นำปีกผีเสื้อเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ หยอดนะครับก็หยอดบริเวณดวงตาหรือจมูกนะครับเราก็ใส่ไปแบบนี้ครับ นี่เราก็ได้แล้วครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มหยอด ที่ตาไก่กันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็เนี่ยครับ น้ำก็จะหยดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หยดใส่ที่ตาเขาครับ นี่ สำหรับยานะครับที่ท่านผู้ชมผสมแล้วนะครับก็ ถ้าใช้ไม่หมดก็ต้องทิ้งเลยนะครับเนี่ย เราก็หยดบริเวณดวงตานี้นะครับ เนี่ยครับ 2-3 เดือนครั้งนะครับเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเขานะครับ นี่ เวลาเขามี โรคระบาดเข้ามาเขาก็จะได้ มีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็จับหยอดไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับ เจ้าไก่ไข่ที่ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้เขานะครับโดยการหยอดวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับก็สำหรับการผสมยาก็ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับท่านที่ อยากจะได้ยาแบบนี้ก็สามารถไปขอได้ที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับก็สามารถติดต่อขอรับได้นะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับให้กับไก่ไข่ของเรานะครับเพื่อเวลามีโรคระบาดมาก็จะทำให้สุขภาพไก่เขาแข็งแรงนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าพัน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ